สวัสดีครับท่านสมาชิกที่ติดตามฟังทัศนะมวยเด็ดๆจากทีมงานมวยไทยทีเด็ดของเรานะครับ ก็มาฟังทัศนะมวยเด็ดของศึกมวยไทย7สีครับซึ่งจะถ่ายทอดจากเวทีมวยช่อง7สีในวันอาทิตย์ที่ 13 กันยายน 2563 นี้นะครับ ก็จะเป็นต่อยในระบบปิดอยู่นะครับสำหรับเวทีมวยช่อง7สีนะครับ ก็ยังไม่ให้นะครับผู้พากย์มวยเข้าไปในเวทีนะครับ มีเฉพาะทีมงานนักมวยแล้วก็ทีมงานนะครับถ่ายทอดสดนะครับ คู่เปิดหัวคู่แรกเนี่ยก็ยังเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 20 อยู่นะครับ เป็นการพบกันระหว่างฉลามเสือนายกเอท่าสาราพบกับบัลลังก์ทรัพย์สอสละชีพนะครับ คู่นี้ต่อยกันพิกัด 120 ปอนด์นะสมาชิกครับ เลยราคานี่เปิดมาอยู่ที่ฉลามเสือนะครับ เป็นต่อในราคา 5-4 นะครับ ฉลามเสือหรือว่าเจ้าสลามขาวอบตสาโรจน์นะครับ เป็นมวยจากนครศรีธรรมราชนะครับ เป็นน้องของเจ้าเด่นพระรันชัยนะสมาชิกครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายสอโชคมีชัยนะครับ ก็เป็นประเภทมวยเข่าครับเชิงไม่สนเดินชนอย่างเดียวนะครับ ต่อยหมัดขวางหน้าดันแทงครับแข็งแรงแข็งแกร่งบู๊ดุดันครับ บู๊สู้ดีนะ ป้อมรัดมัดตีนะสมาชิกครับเดินบี้เดินติดนะครับ ยัน 5 ยกเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าประเภทมวยไม่มีทรงนะครับ ฟอร์มหลังนะครับแพ้คะแนนเจ้าสะดาวหวานสิทธิ์จ่าเทิดนะครับ ที่เวทีมวยลุมพินีครับวันนั้นเป็นการชิงแชมป์มวยรอบไทยประกันชีวิตนะครับ แพ้นอกยก 3 ครับ ชัยชนะแป๊ะมินบุรีนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ แพ้คะแนนเจ้าบัลลังก์ทรัพย์คู่ชกในวันนี้นะครับที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับ ชนะคะแนนเจ้าขาวสด สิทธิ์สารวัตรเสือนะครับ 9 สิงหาคม 2563 ที่ผ่านมานะครับสำหรับคู่ชกในวันนี้ก็เป็นบัลลังก์ทรัพย์สอสละชีพนะครับ บัลลังก์ทรัพย์นะครับหรือเดิมๆก็คือเจ้าลูกกอกน้อยต่ออิทธิพรนะครับ อันนี้เป็นมวยมาจากจังหวัดอุดรครับซ้อมอยู่ที่ ค่ายสอสละชีพนะครับ เป็นมวยซ้ายครบเครื่องเลยมาชิกครับตีนหน้าในเตะได้ดีรวดเร็วนะครับ หมัดศอกคมครับจังหวะฝีมือนะครับอาวุธมวยถือว่าหลากหลายสมองมวยดีนะครับ จังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมนะครับถือว่าใช้ได้นะครับฟอร์มหลังชนะน็อก เจ้านพเก้าจิตเมืองนนท์ครับที่กำแพงเพชรชนะคะแนนครับฉลามเสือนายกเอท่าศาลานะครับคู่ชกในวันนี้นะครับที่หมอชิดครับ12 กรกฎาคม 63ที่ผ่านมาไฟล่าสุดก็แพ้นอกยก 3 เจ้าซันแบ็กบูมเด็กเซียนครับที่เวทีมวยช่อง7สี สำหรับมวยคู่นี้นะครับบัลลังก์ทรัพย์นะครับเปิดมาเป็นรองนะสมาชิกผมดูว่าหน้ารองนะสมาชิกรองไว้แล้วมีราคาก็ขยับขยายซื้อขายบางทุนเอานะครับ แม่เปิดมาได้นะครับรอง 5-4 นะครับจะขยับไป 11-8 นะครับผมว่า จังหวะฝีมือเหลี่ยมเชิงดีนะจัดจ้านสมาชิกต้นๆไปก่อนแน่นอนนะครับสมาชิกฉลามเสือจะชนะได้ต้องไปปลายนู่นแหละครับ คู่ที่2นะครับเป็นการพบกันระหว่างศักดิ์เล็ก เกียรติเพชรเดชะนะครับพบกับหยกคีรีนะครับสกลมวยตู้ครับ9955นะครับเลยราคาที่เปิดมาอยู่ที่ฝ่ายแดงครับศักดิ์เล็กครับเป็นต่อนะครับ ในราคาเสมอนะใช่ไหมเสมอศักดิ์เล็กนะครับ เจ้าศักดิ์เล็กนี่เป็นมวยมาจากจังหวัดพัทลุงนะคู่นี้ต่อยพิกัด115 ปอนด์นะสมาชิกครับศักดิ์เล็กเป็นมวยเข่าอาชีพครับล็อกลัดมัดตีดีมีเข่ายัดไส้ครับ แรงดีนะสมาชิกเดินบี้ตีติดขยันนะครับ วงในก็มี ศอกนะครับบูสู้5ยกนะสมาชิกก็ฟอร์มหลังนี้แพ้คะแนนเจ้าโดมทองลูกเจ้าพ่อลงต้มนะครับที่เวทีมวยลุมพินีนะครับ แพ้คะแนนเจ้ายอดพยัคฆ์สจเล็กเมืองนนท์นะครับที่เวทีมวยช่อง7สีครับเป็นชิงแชมป์ครับรุ่นไลฟ์ไฟเวทของเวทีมวยช่อง7สีนะครับ ชนะคะแนนเจ้าเพชรน้ำงาม เกียรติพันธมิตรนะครับ17 กุมภาพันธ์ 2563 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับสำหรับคู่ชกในวันนี้เป็นหยกคีรีครับ TM มวยไทยยิมนะครับหรือว่าเจ้าเพชรวัชชัยพุ่มพันธ์ม่วงสมาชิกหรือว่าเจ้าเขมรน้อยเนี่ยนะครับ เป็นมวยมาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นมวยเข่าแข็งแรงแข็งแกร่งบู๊ดุดันนะครับมี ลูกโหมแทงปั้มรัดมัดตีนะครับเก๋าสมาชิกนะหรือว่าเก๋าเกมต่อยมวยมานานนะสมาชิกครับ ฟอร์มหลังแพ้คะแนนฉลามขาวในยกรีท่าศาลาครับเวทีมวยช่องเจ็ดสีชนะคะแนนเพชรดำสิทธิ์ครูไทยครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีครับชนะคะแนนมเหสวน เอกเมืองนนท์ครับที่เวทีมวยลุมพินีครับคู่นี้นะครับผมก็ชอบไปที่เจ้า หยกคีรีสมาชิกครับหน้ารองนะสมาชิกรองไว้ซื้อขายขยับขยายได้นะสมาชิกครับดูแล้วนะครับเปิดมาเป็นรองหน้ารองเลยมวยช่องเจ็ดสีเลทเปิดแปลกๆนะสมาชิกครับ สำหรับ คู่ค้ำนะครับรองคู่เอกรายการก็เป็นเหนือธรณีครับสามชัยวิเศษสุขนะครับ หรือว่าเจ้าแบทแมนนะครับเป็นมวยจากจังหวัดอุบลนะสมาชิกครับพบกับฝ่ายน้ำเงินก็เป็น10 แสนนะครับเครื่องครัวเทอร์โบชาร์จนะครับ หรือว่าเจ้า10 แสนสอแสนแก้วสมาชิกครับมวยจากจังหวัดสกลนคร เลเปิดมาอยู่ที่นะครับเจ้าเหนือธรณีเป็นต่อในราคา5-3นะครับ สำหรับฟอร์มหลังแบทแมนนะสมาชิกครับเป็น นักมวยที่ฝีมือครบเครื่องครับหมัดศอกคมครับขวางหน้าดันแทงบู๊ดุดันแข็งแรงแข็งแกร่งนะสมาชิกครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายราชามวยไทยครับฟอร์มหลังชนะนอกยก3จอมโหดชอเกตมีนาครับที่ลุมพินีชนะคะแนนศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเดนนะครับที่เวทีมวย ลุมพินีวันนั้นเป็นการชิงแชมป์ว่างครับของเวทีมวยลุมพินีชนะคะแนนเจ้าลุ่งตะวัน สอพาราชนะครับที่หมอชิดนะครับชนะคะแนน2คมบางกอกอะไหล่ยนต์ที่นนทบุรีนะครับ ส่วนน้ำเงินครับ10 แสนสอแสนแก้วนะครับ วันนี้ต่อยพิกัด134 ปอนด์10 แสนนี่เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นนะครับหมัดนี่ไม่ต้องห่วงครับหนักแรงสมาชิกครับวงในนี่มีล็อกรัดมัดตีบู๊ดุดันยัน5ยกเลยสมาชิกครับเหลี่ยมเชิงดีเหลี่ยมเข่าดีนะครับ ถ้ามวยคู่ขี้สูสียก5นี่10 แสนนี่เป็นมวยที่ดึงราคาเก่งนะครับแล้วก็เป็นมวยที่แทงเข่าได้ดีมากครับยก5นี่ทำได้ดีนะครับ10 แสนนี่ถ้ายังไม่หมดนี่ขึ้นมายก5นี่ถ้าราคาสู้นี่กลับพลิกชนะได้ตลอดนะสมาชิกครับ และประเภทเรื่องหมัดไม่ต้องห่วงครับเพราะต่อยมวยสากลสมัครเล่นมาแล้วนะครับเป็นมวยที่ออกจังหวะฝีมือออกหมัดดีน่าลองอีกแล้วสมาชิกครับคู่นี้น่าลอง10 แสน สอแสนแก้วนะสมาชิกนะ มีราคาไว้ขยับขยายซื้อขายบางทุนเอานะครับ สำหรับคู่เอกในรายการวันนี้นะครับ เป็นเจ้าฉลาม พระลันชัยหรือว่าฉลามขาวครับ เกียรติเฉลิมภพนะครับ พบกับฝ่ายน้ำเงินน้องวิวครับเพชรโกศลนะครับหรือว่าน้องวิวสอพระพนารายณ์นะครับ คู่นี้รายละเอียดราคาเปิดมาที่ฉลามขาวนะครับหรือว่าเจ้าฉลามเป็นต่อในราคา5-4สมาชิกครับโหมวยคู่นี้ครับเจ้าฉลามเนี่ยเป็นมวยรูปร่างสูงยาวเข่าในเหนียวแน่นครับอาวุธหนักอาวุธแรงค้ำแทงนะครับค้ำแทง เตะต่อยนะครับอาวุธในแข็งแรงแข็งแกร่งโอ้ดุดันนะสมาชิกครับเคยชนะมาสมาชิกครับ เคยชนะน้องวิวมานะครับ แพ้คะแนนเจ้าเขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์นะครับที่บุรีรัมย์นะครับชนะคะแนนมงคลชัย โชคทวีออยครับที่ราชดำเนินชนะคะแนนช่อฟ้าเทาแสงเทียนน้อยที่ภูเก็ตครับชนะคะแนน วิวเพชรโกศลครับที่เวทีมวย ลุมพินีนะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมป์ลุมพินีนะครับก็ฉลามก็เลยได้แชมป์มานะครับ ส่วนวิวเพชรโกศลหรือว่าน้องวิวสอภาพนารายณ์นะครับก็เป็นแชมป์มวยช่องเจ็ดสีนะสมาชิกนะแชมป์เจ็ดสีครับรุ่น เป็นมวยจากจังหวัดจันทบุรีฝีมือครบเครื่องครับ ขวางหน้าดันแทงมีจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมมวยดีสมาชิกนะฝีมือถือว่าเก๋าสมาชิกเหลี่ยมเชิงดีจัดจ้านครับเชิงมวยถือว่าดีกว่าสำหรับน้องวิวนะครับ ชนะคะแนนเพชรลุ่งครับสิทธิ์ในยกไก่แปดริ้วนะครับชนะคะแนนกล้าศึก เพชรจินดาครับแพ้คะแนนฉลามพระรันชัยตัวนี้แหละครับที่เวทีมวยลุมพินีชนะคะแนนคมปตักซิมบีมวยไทย โอ้ครับเลทเปิดมาเป็นรองอยู่แล้วครับช่องเจ็ดสีครับมวยช่องเจ็ดสีในวันอาทิตย์ที่13กันยายนในสมาชิกครับ ผมเองนะครับ ผู้ให้ทัศนะนี่ชอบนะครับสมาชิกกับผมชอบไปทางมวยรองทุกคู่เลยสมาชิกนะชอบไปมวยรองทุกคู่เลยนะครับผมอยากให้สมาชิกลงทุนรองนะครับ มีราคาให้ขยับขยายได้แน่นอนสมาชิกทุกตัวเลยสมาชิกครับไม่ว่าจะเป็นบาลังซับคู่แรกครับยุคคีรีนะคู่ที่2ครับ10 แสนครับคู่ที่3ครับ แล้วก็น้องวิวนะครับถึงจะเคยแพ้มาวันนั้นก็คู่ขี้สูสีสมาชิกมีราคาให้ออกตัวได้แน่นอนครับอย่าลืมนะสมาชิกครับ เล่นมวยต้องมีตัวช่วยนะครับ ถ้าไม่มีตัวช่วยก็เหมือนคนหูหนวกกันนะตาบอดนะครับซื้อเล่นมวยไม่ได้ซื้อขายบางทุนเนี่ยเล่นหวังเอาชนะนี่ลำบากหน่อยนะครับ กดฟังราคาภาคสดติดขอบเวทีได้ดอกจัน49212ดอกจัน49312นะครับหรือไปซื้อบัตรเติมเงินพันธุคอมาแล้วขูดเอาหมายเลข16หลักออกแล้วก็เติมเข้าไปที่เบอร์ 025157500นะครับ ก็ให้สมาชิกทุกท่านครับโชคดีมีเงินใช้ด้วยกันทุกท่านครับเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ